โครงการ NASA X-59 คืออากาศยานทดลองความเร็วเหนือเสียง ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เดินทางด้วยความเร็วสูง เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อบินได้เร็วกว่าความเร็วเสียง โดยแทบไม่สร้างเสียงดังสนั่น หรือโซนิกบูมแบบที่เคยเกิดขึ้นกับเครื่องบินเหนือเสียงในอดีตเป้าหมายสำคัญของ X-59 คือการทำให้การบินเหนือเสียงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้สำหรับการบินเหนือพื้นที่อยู่อาศัย และเปิดประตูสู่การเดินทางเชิงพาณิชย์ที่รวดเร็วกว่าเดิมอย่างมาก NASA X-59 เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ เค เอส เอส ที หรือ QuietSupersonic Technology ซึ่งมุ่งเน้นการลดเสียงโซนิกบูมให้เหลือเพียงเสียงทุ้มเบาๆคล้ายเสียงประตูรถปิดไกลๆแทนที่จะเป็นเสียงระเบิดดังสนั่นการออกแบบลำตัวของ X-59 มีความยาวและเพรียวเป็นพิเศษจมูกเครื่องยาวมากเพื่อควบคุมคลื่นกระแทกของอากาศไม่ให้รวมตัวกันเป็นคลื่นเสียงรุนแรงปีกถูกออกแบบ ให้เรียวบางและติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ด้านบนของลำตัวเพื่อลดเสียงที่สะท้อนลงสู่พื้นดิน ห้องนักบินของ X-59 แตกต่างจากเครื่องบินทั่วไปอย่างชัดเจน เนื่องจากไม่มีหน้าต่างด้านหน้าสำหรับนักบิน โดยตรงการมองเห็นข้างหน้าทั้งหมดอาศัยระบบกล้องความละเอียดสูง และจอแสดงผลพิเศษที่เรียกว่า External Vision System ซึ่งจะถ่ายทอดภาพแบบเรียลไทม์ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำแม้จะไม่มีหน้าต่างแบบดั้งเดิม เทคโนโลยีนี้ช่วยให้สามารถคงรูปทรงจมูกเครื่องที่ยาวและแหลม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลดเสียงโซนิกบูม X-59 ถูกออกแบบให้บินด้วยความเร็วประมาณมัค หนึ่งจุดสี่ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับความสูงราว ห้าหมื่นห้าพัน ฟุต ในระดับความเร็วนี้คลื่นกระแทกจากการบินเหนือเสียงจะถูกควบคุม และกระจายออกเป็นหลายคลื่นขนาดเล็กแทนที่จะรวมตัวกันเป็นคลื่นขนาดใหญ่เพียงคลื่นเดียวที่ทำให้เกิดเสียงดังรุนแรงเทคโนโลยีนี้เป็นผลจากการวิจัยด้านอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์และการทดสอบในอุโมงค์ลมอย่างยาวนาน หลังจากการทดสอบการบินในระยะแรก NASA มีแผนจะนำ X-59 ไปบินเหนือชุมชนจริงในสหรัฐอเมริกาเพื่อเก็บข้อมูลจากประชาชนเกี่ยวกับการรับรู้เสียงที่เกิดขึ้นผู้คนบนพื้นดินจะถูกสอบถามว่าพวกเขาได้ยินเสียงอย่างไรรู้สึกรบกวนหรือไม่และสามารถยอมรับเสียงในระดับนั้นได้หรือเปล่าข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้สนับสนุนหน่วยงานกำกับดูแลการบินในการปรับปรุงกฎระเบียบที่ปัจจุ บินเหนือเสียงด้วยความเร็วประมาณมัค หนึ่งจุดสี่ ลดเสียงโซนิกบูมให้เหลือเพียงเสียงทุ้มเบาคล้ายเสียงปิดประตูรถจากระยะไกล ออกแบบลำตัวยาวและเพรียวพิเศษเพื่อควบคุมคลื่นกระแทกของอากาศ จมูกเครื่องบินยาวและแหลมช่วยกระจายคลื่นเสียงไม่ให้รวมตัวกัน ติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ด้านบนของลำตัวเพื่อลดเสียงที่สะท้อนลงสู่พื้นดิน ปีกบางและออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ไม่มีหน้าต่างด้านหน้าห้องนักบินแบบดั้งเดิม ใช้ระบบมองเห็นภายนอกด้วยกล้องความละเอียดสูงและจอแสดงผล External Vision System บินที่ระดับความสูงประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ฟุต เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ QuietSupersonic Technology ของ NASA ใช้เพื่อเก็บข้อมูลเสียงจริงจากการบินเหนือชุมชน สนับสนุนการพัฒนาเครื่องบินเหนือเสียงเชิงพาณิชย์ในอนาคต